ยิ้มไปก่อน โอ้นี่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  เฮ้ยเฮ้ยหัวนี่นี่หัว โอ้ย เอามุเลยเลยมุเลยมุเลย เฮ้ยพี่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 
ยังมีอีกบ่
เออ
มันยังไพ่อยู่ฮะ
นี่เอาตัวนี้ก่อนนี่
หักเงี้ยงสะก้อนกระเป๋าสบายฮะ
เบาแล้วเสียไก่คุ้มแล้วบาทเดียว
เออ
เย็น
เอานี่มันสามโตคนตีนนี่มันจะมีเห็นมันไหม เอาอลีเอาเลยมันนี่แม่เอาในแม่ตัวตีนนี่
ปลาโจมเลยโจมเลยโจมเหอะเลย
ตายเน้ำเลิกนี่นั่งชิวอยู่
ป๋าถ่ายคลิปยาวไปเลยได้แน่นอนไก่มึงเป็นพระเอกแล้วมึงโอ้พระเอกคนเดียวเลย ยิ้มไปก่อน โอ้นี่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  มาจิกพี่มาจิกพี่
เดี๋ยวเอาตัวนี้สก่อน
อ้าว
เอาตัวนี้สก่อน
เฮ้ยหยุดหยุดซอยบ่ได้ผิดกฎ
ซอยกันนี่วะ
เอ๊ะกุมารทองสององค์นี่เว้ย
โอ้บัวขึ้นก็เว้าอยู่ป่านเขาเว้าเยอะไอ้มันบัวอยู่ไอ้อย่างเว้าอยู่เจอกอโบ คือมีฟ้าจิกจะดีใส่ไก่
โยคือนิ่งแม่นั่นปลากระแตบวะ
คือมีจิกจะดีสก่อน
หมดแห้งเลยทางผู้
จิกไว้สก่อนเนาะ
จิกจะดีสก่อน
ได้แล้วบ่ตัวน่ะ
ตัวนี้ยัง
จิกสะก้อนเลยไหม
จิกจะดีตุ้มตุ้มแห่เฮาตุ้ม
จักว่ามันค้างใบบัว
จักปลาเพิ่มพี่เจ๊ก
เออใหญ่ได้
มันบัวอยู่โซ่
เห็นบ่
รอบแล้ว
เห็นบ่เข้าเผาแล้วบ่
ตัวนี้ก็เอาเลย บาทนี้นะคุ้ม
เอ้ยชื่อเสียงเขาก็จะขึ้นตีตื้นขึ้นมามันนี่นายเอ้ยเสียนปลากระแตบเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยหัวนี่นี่หัวเห็นแค่หัวนี่นี่
แม่นตัวนี้
บ่
มันโตเนี่ย
มันคนละโตกับของเจ้าฮะ นั่นใส่
อยู่นี่อยู่
มันเยอะ
เบิ่งหนูเบิ่งหนูเบิ่งหนู โอ้ย อ๋อไก่เกิดไก่เกิด จิกมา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 
เมินไก่ไม่เมิน
ของคือน้อยกันละเสือได้อยู่บ่ตัวเดียว
นั่นเจอแล้วนะข้าวเผานั่นล่ะ
มันยังอยู่มันต้องไม่อยู่เตอร์กอโบ
มันอยู่ในหันละ
พี่จิ๊กเจอก่อน จักป่าไปเลยนะ เจ๊กจักป่าไปเลย
เออตัวไง
ไปหรือบ่
จักมันคือมีบัวขึ้นคือ จิกจะดีหรือว่าตีนฟ้า
จิกไว้จิกไว้จิกอ้อมสุกอน
จิกเหลือเยี่ยม
เหยียบแล้วเป็นบ่
ตัวเยอะอยู่แล้ววะ
3 โลบ่ หรือปลากระแตบ ปลากระแตบบ่มุดแล้วเฮ้ยมุดแล้วมุดแล้วมุดแล้วเฮ้ย เอามุเลยเลยมุเลยมุเลย พี่ขึ้นพี่ อ๋อทั้งพุ่นได้ทั้งงูได้ทั้งอันนั้นงูแซง ได้แล้วทางพี่ได้เฮ้ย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 พี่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 
ยังมีอีกบ่
เออ
มันยังพายอยู่ฮะ
นี่ไอ้คนเอาตัวนี้ก่อนนี่
หักเงี้ยงสะก้อนกระเป๋าสบายฮะ
เบาแล้วเสียไก่คุ้มแล้วบาทเดียว
เออ
โอ้มันมาจุ่มอยู่เดี๋ยวนี้
แต่ละตีดตีดเนาะ ยังอยู่ในนี่
ลายโตอยู่ มันมาอุ้มลีอุ่มอยู่นี่โตอยู่แต่เมื่อ
เด้ป่ามันอยู่แต่ผักตบเบิดเดี๋ยวนี้ โอ้อยู่นี่นี่ก็มีนี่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 ขึ้นนี่นี่ก็มีนี่
ทางนี้
หักสะก้อนหักเงี้ยงสะก้อน
ทางนี้มันอ้อได้บ่ หักบ่โปย
ฮันดีดีฮันดีฮันดีบุยอยู่ฮันดีดีฮะ อยู่ในหันนะ
เรื่องว่าป่าสวาย
เออ พันไปเลย เอาเงี้ยงมันซุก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 เข้าไปครับ
โอ้เดโอ้เดนี่
โอ้โห
สลองได้ลังนี่มันบัวขึ้นเมื่อกี้นี่
คนห้าวสั่งยัน
โน่ทางของ
เออนี่ละนี่ละ นี่ละ
ยันเยอะมันเมียมันอ้อ
ใส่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 
ปลาน้อยปลาน้อย
ยังขึ้นแน่ยังขึ้นแน่
มีปะมีเซงเลย
ตีดฟิล์ม
มาหาเปิดตีนแหงกันไหน
อันนี้พอยังพอแล้วนี่ดำเอาในตีนนี่ ดำเอาหลดนะเฮ้ย ทุกคนมันสังขราชไปลงไปนี่ไหม
แล้วเจอเย็น
เอานี่มันสามโตคนตีนนี่มันจะมีเห็นมันไหม เอาอหลีเอาเลยมันมีเมนเอาในแม่นตีนนี่
ปลาเพิ่นอัน
ลิ้นเพิ่มมันเอา
เขาบอกแล้วเอาไม่ได้หรอกฝีมือคือเจ้านะ
โจมเลยโจมเลยโจมเหอะเลย
เดี๋ยวพี่เอาตัวยืดตัวนั่งเข้าไปเลย
ก็เบิ่งตีนมันแล้วก็โจมเข้ามา
อยู่ตีนแหมากคือกันแหละอุ้มมันมาเลยไม่ได้หมด
อย่ามันเป็นปลาในนะตัวนี้ฮะมันบอนนะมันอันตีงเบิดกระโตนะ
เดี๋ยวไปเอามันนี้ก่อน ปล่อยเอ็ดไปถูกพี่เอ้ย
หมดอีกแล้ว ครับ
นี่ก็ท่าอยู่นี่แหละ
โผล่ขึ้นมาอีกแล้วครับ เป็นไง นี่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  นี่ โอ้ยมันพี่อยากออกอยู่เนี่ย
เอิญลูกพี่มาซอย ซอยหรือน้องเลย พี่ลึกอะไรเอาขึ้นได้อยู่
บังนี่
โอ้เกิดบางนี่เกิดเลยล่ะวิทย์นี่วิทย์สินเลย200นะฮะ เอาอีกแล้วหมดอีกแล้ว
พันเวนเฮนี่ละ
เอาเสียงเดียวเฮ้ยเอาไม่ได้หมอพัดหมอ ปลาสวายโซคันโต
มันต้องมีแหละปลานี่ ปลาในนี่
ตุ้มตุ้มตีนแหขึ้นด้านสีเสก
หมดอีกแล้ว มันหรือมันตัวเฮาบ่เหรอ คนนะไม่ใช่ลิง คนไม่ใช่ลิง
เดี๋ยวพี่เอาบักอัน ตัวไพ่สะก่อน
มันดึงอ้อได้อยู่บ่เงาโบ
บ่ดึงมันปลาสิออกปลาลายโตอยู่นี่ฮั่น
แล้วครับแล้วแบบ ล้อมๆตีนแหแล้วก็ดึงหูดมาทำกันทั้งแหเลยนะ
จกออกเลย
เสก ยูยูเอาไอ้
เห็นบ่ยังเห็นอยู่บ่
ดึงหูดมาหมดเลย
ยังเห็นอยู่บ่
โบเลย
อ๋อสังคมคือรังเกียจแต่นอ ทิดเขียว ยังอย่าไปคิด
มันยังอยู่ลายโตอยู่เนาะ ยูยูตีนแหเฮาก็คือการเป็นหูดกอโบได้แต่หูดมาหมดกอโบนั่นเลย
หัวใจก็เป็นเจ้าเนาะ
ได้ป่ะ
มันติดเข้าแล้วสิ
ติดเผาป้าเลยป้าเลย เขามีแต่สิเว้าใส่เจ้าไก่เอ่ยค่อยให้กำลังใจได้นี่ฮะ กำลังใจสำคัญที่สุดเข้าใจอยู่บ่ ขนาดเจ้าได้ปลากระเดิดค่อยก็ยังให้กำลังใจเจ้าอยู่ บ่ออกในใจเนาะ
ไพ่อะไร
อย่าเว้าลูกอย่าเว้าปลาที่เลยก็เอา
มีไพ่เลยได้
มันคาเผามาแล้ว
ว้าวแล้ว
คาเผามาแล้ว
ซุ่มนี่นะมันฆ่าเผามันเลยนะมา
มันคาเผามาแล้วนะมามันสิเว้าว่า
ต้อมเลยต้อมเลยต้อมเลยต้อมต้อม
มาน่ะอุ้มมันมาเลย
อุ้มขึ้นเลย
อุ้มมันมาหมดกอโบนะ ต้อมตีนแหยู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 เอาหากัน
ที่นับเบิ่งนี่4ตัวนี่นะ เป็น5เป็น6แล้วซะบาทนี่
ฆ่าเลย ฆ่าเผา
เออ
ปลาอันเล็ดลึดๆนะพยายามปุดออกเลย มันปุดออก
ตัวใดเอาได้ก็เอาแล้วตัวมันอยู่มันอันนั้น เดผู้มันพี่หายใจอยู่ผู้ ต้อมเข้าไปพร้อม ต้อมจิกต้อมจิกนะ
ตอมเฮาอยู่แล้ววะ อ่านเฮ้ยเด็ดแน่สิ ช้าเจ้าเลยล่ะ
ตอนนี้ฮะเบิดนองนี่เจ้าผู้เดียวพระเอกเดี๋ยวนี้ฮะ อันทีมบ้านพอกบ้านโพนเขาบ่สนใจแล้วล่ะ โอ้จอมขมังเวทได้นะคำฮื้อแล้วคำบ่เห็นนะ ฮื้อแล้วคำบ่เห็นนั่นเออ มวยมวย เออ
เอาเลยเตอร์ห้างอันนั้นแหละ เอาตีนแย่เข้าไปแล้ว เพื่อมันพึนอยู่ อันนั้นก็ยังใบเอามาเอาได้ตัวหนึ่ง
ยังอยู่มันบ่ซุมพันแฮฮะ
ยังติดเผาอยู่
ของตายน่ะซุมนะฮะ
นี่ขึ้นอีกแล้วตัวนึงนี่ สลองมันหักคาตะเว้า มันบ่เลียวมาทางพี่เลยสลอง
เร็วมากเด้อขนาดมาเบาะเฮออยู่แต่ข้างกันยังไม่เอา อย่าเล่า หอดกันแล้วบอก ตีนแฮหอดกันแล้วบอก ยังมีหอด
ตอมเขาอีกบอก
ตอมเฮา
ตอมจิกตอมจิกนะ
ถ้าแม่นตอมหอดเจอกันแล้วแคนจะหูดขึ้นมาเอาขึ้นมาหมดนะ
ที่งมเอาตุนอยู่
แต่พี่ มันได้จังเอา ตอมหูดเลย
มีสีนะแฮฮะ เออ ตูมเฮาเนี่ยอุ้มขึ้นมา
ตอนนี้ติดเผาจากตัวก็4ตัวบ่ อ๋อบัก บอสในกลางต่างหากเนาะห้วยสาวนี่บ่แม่น78หัวไก่7-8พูดสิ โอ้ ดึงเลยดึงเลยดึงมันขาดเลย ดึงมันขาดเลย แล้วก็ตุ้มหูดขึ้นมาเลยนะ
ปลา
ปลาได้ปลาได้เป็นเศร้าอย่างมาเมื่อกี้นี้
โอ้โห ตำพอ
โนนจันบ่
นวลจันทร์นวลจันทร์ นี่นะตัวนี้นี่ของเฮานี่
ช็อตเด็ดเสไก่นี่โตมีน้อยแน่ละตัวนี้ฮะ
ลายตัวอีก
ที่เอาโกโบนี่ออกก่อนบ่
ดึงให้มันขาดแล้วก็ต้องหูดเข้าไปแล้ว
ดึงอุ้มมันมาน้ำแห่เลยเอามันทิ่มจะเทิง
ดึงให้มันขาดนั่นตัวที่มันเป็นอันนะฮะ เป็นก้านนะ
แน่นอยู่บ่ ขาดแล้วบ่
โอ้ยโกโบมึงอยู่
ก็ดึงที่ล่างเส้นแล้วเนาะ มันบ่เกิน12วัน
เงามันก็อย่ามันเนาะ
อันนั้นดอก
ขุดเอา ขุดเอา
ขาดเบิดแล้วบ่ นี่เอาน้ำนะออกนะทิ่มไปผู้ ทิ่มเอาไปผู้ขึ้นผู้ตีนนั้นกอไผ่ผู้
เลยเฮ้ยอยู่ดอกเลยเฮ้ยอยู่ดอก
อุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย ตอมแล้วบ่ ตอมแล้วอุ้มเลยอุ้มหุบเขาเลย โอ้7-8 ตัวพุ่นเนาะปลาอยู่นี่เนาะ
เกิดเจไก่ฮะ
แบบ เกิดได้ละ
โอ้ยสุกตีนแหไปจอดเดียวกันอุ้มตีนแหขึ้นเลย
หาบ่หาเว้าคือกัน
15 นาทีแล้วบองเดียวเนี่ยฮะ
สุกตีนแหเข้าไปเขาจุเดียว
โอ้ยมึงอย่าไปสนคำคนใกล้ฮัม
โอ้ยหนา โอ้ยโอ้ยหวานหวานทับอีไม่โอ้ย
ว่านทับเลยปุ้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 ยว่านทับเลยนี่นั่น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  ในใบนั่นนะ
มึงเดี๋ยวแป๊บนึง ก็ได้ขึ้นหลายตัวอยู่แล้ว
ซุ่มค่าเท่าแล้วสค่าอยู่แล้ว
นี่ก็ เหลือเท่าไรก็เอาเท่านั้นเนาะ ดีกว่าบ่ได้แหละเนาะ แต่ปลากระเตบตัวนึงก็ยังเอาเนาะ มาแล้วขึ้นมาแล้ว มาลุ้นมาลุ้นมาลุ้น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 ครับลุ้น โอ้โห
มาดึง
กอบัว ออดออดดึงออดออด นี่นี่นี่เห็นแล้วโตเห็นโตแล้ว
ดึงไปดึงไป
เขาบ่เห็นเขาบ่เห็น เอานะออกสักก่อนเอาคอนออกก่อน โอ้
สบายหีหมดบ่วะ
บ่เงี้ย พี่
สบายหีหมดบ่ สบายตั้งหลาย พี่
เอาคองขึ้นมาคองขึ้นมา
สบายหีหมดบ่ ตัวยืนมันพันอยู่นะ
คองขึ้นมาคองขึ้นมา
สบายหีหมดเลย
เอาได้ไหมเอา ปลาเอาไหม
เดี๋ยว นะ
คองขึ้นมาคองขึ้นมาจังมา โอ้ยผู้ โอ้
สบายหีหมด
สบายดี แม่นบ่สบายฮะ ปลา ตัวสบายตัวห้าว เด้ยังอยู่เด้เด้สบายไปสองเลยเด้มันตัวมีเหนือมือเจ้าอีเด้เด้
บ่แม่นตัวบ่ใหญ่มือมันเนาะ
สบายฮะก็เลยอยู่เด้สามตัว
มันมีตัวเหนือเขาพันไว้
แสดงว่ารุด
นี่เนาะตัวนั้นบอลนะ
ตัวนี้แสดงว่านะสรุด
นี่นะครับ
บาทเดียวคุ้มเลยครับ
คุ้มเลยครับ
สึกงูเหมา
เดียวคุ้มเลย
ดีปลาสวายตัวนั้นละเอาไหมใช่เอาคล้องขึ้นไปก่อนคล้องขึ้นไปก่อนใส่คล้องซะก่อน
ยาเนาะคือป่วยเอา
6 7ครับบาทโอ้ยไป
โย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 เฮ้ย ไก่เกิดไก่เกิดมือนี่ 2 3
ยาคะแนนไป
มาเลย
โอ้ตัวสบายฮะตัวผู้ผิด
ยกยิ้มยิ้มยิ้ม โอ้โทษโทษโทษ
โมเมนต์ตะขายกล้วยเป็นอย่างเดียวได้
ผมขายกล้วยเป็นอย่างเดียวได้พ่อค้ากล้วย พ่อค้ากล้วย
เอาบาทนี้ก็
พี่ทางใต้พี่ก็มีพี่ โหโห
ตัวเลิก
อันเด้ผู้ปลาสวายทั้งหมดเลยผู้
หลายปลาสวายกับซามตัว
สวายสี่
ปลาเค็งด้วยนี่ตะเพียนใหญ่จ้า
ปลาเค็งทิ้งบ่ไง
โอ้โหผู้
แต่ก็เอา แจ้งเกิดแบบนี้
เห็นบอลแล้วเนาะ
เอ้ย
เต็มที่
ของน้อยคนเดียว โอ้ยงมจะเจอแล้วบ่
มาที่ตรงเหรอ เดี๋ยวไปกินกันตรงนี้
ต้องเอาละ
เจ้าจอบในนี่ละห้างมันอยู่ในนี่ละมันสิมา อีหลีเสือข่อยนี่
บาทเดียวคุ้มเลย
โอ้มือแบบนี้
ไก่เกิดอีกแล้ว
ไปมืออีก
มวยดาวรุ่งก็คือมวยดาวรุ่ง ไม่กระโตกกระตาก
ของเปิดวันที่4-5 โตนี่ไก่
4-5 โตกันเลย
ชัดเยอะ
ขัดใจ
ปลาไหนปลาไหนตัวเดียว
นี่มุกคุยลงนี่
เป็นนิ่ม เต็มการนั่นล่ะ
โอ้ยยังไงอยู่บนนั้น
เต็มเลยหอยว่าอยู่เต็มห้องเลย
เปิดยิ้มอีกยิ้มหวานอีก
ยังได้อยู่
เต็มคลองอะไร แค่ปลาอันเก็บนี่อยู่ก็
แมนแมน เกิดเลยเกิดเลยดอกเดียว
200คุ้มเลยล่ะเนาะ
แม่นคุ้มเลยดอกเดียวนี่ฮะ
กำไรก็เนาะบัดนี้
เอากระบวนลงไปจิ้มจิ้มมั้ย
บ่เสือทุ่งเยงบ่
ไม่เน่าหรอ
มันจะมีตายนะลูกพี่ เสือทุ่งแยงบ่
เวลาใส่นั่นละ
ยังอยู่ให้ละผัวเอ้ย
ฮือหายผัวก็มีบัดนี้ฮะ
ยังอยู่จนลอยเพราะว่าใกล้ๆ
ปลาเหรอ
แห่จนแห้งแล้วเหรอ
นะครับก็เป็นการฮื้อ กอบัวกอนี้กอเดียวนะครับโอ้คุ้มเลยครับ200
พออยู่
แหดางละ200นะครับ
ไก่ปลากระ
ทานไก่ของเรา
ที่เดินนี่หา เสียแตบครับไก่เสียแตบ
ไก่เซียนปลากระแตบ โอ้โห
มีอีกบ่บาทสำนีฮะเนาะ
จอบเอาเลยจอบเอาเลยพงมันก็มานอนนี่
เอาบัวลงไปไว้ไหม
โอ้เจ็บแอวดิ โบมันฮื้อแล้ว
ลงไปไว้มือ
เออแม่นนี่ดี
จอกกินเอาแต่เป็นโบนี่ก็พอแล้ว
นะครับกับมานแล้วครับเสียไก่นะครับนะ
วางอยู่มื้อนี้
รอดโตไปแล้วมื้อนี้
รอดโตไปแล้ว
บาทเดียว
มีมัน
ต่อไปก็กำไรล้วนๆ
รอดโตไปแล้ว